มาท่านกุ้งทะเล
นั่น
อันผู้ใดปากปีเพิ่นมาท่านปีเทศ แต่กันผู้มักนอนเมดนั่นมาท่านตะกะแตน
เออ
อันจะพวกหมอแค้นมาท่านกักจัน อันเถามาแนวหัวสันมาท่านปวกหัวสี ผู้ใดค่อยขี่เพิ่นมาท่านดักแด้ ไผของแม่เพิ่นมาท่านตะปู หัวผู้ใดสีดูมาท่านนกจอก
เออ หัวกูอยู่เฮียน ท่านนกจอก
แล้วสีดูดิ
เออ เช้าค่ำดึก
อันผู้ใดหัวงอกเพิ่นมาท่านข้าวสาร ไอ้นุ่มย่านมาท่านบักโตน
นั่น
เอี้ยนี่ขี่โพนมาท่านบักหวาย ที่ฉันมาไล่มาท่านบักโหด
นั่น
แถมกระทั่งปากโหดมาท่านบักหอย
นั่น
ก็น้ำซ้ำหอยมาท่านข้าวโพด
ตาย ฟังทางอยู่
ทานกะท่านข้าวโพดสองกำสามกำแต่กะไปหีดำมาท่านมาดู
เอาขอเสียงคนทานมาหนึ่งหน่อย
บุญทางร้านค้า
หัวค่อย
คำเตือน กรุณาทานหม้อนึ่งเก่าหากท่านทานหม้อนึ่ง กรุณาทานหม้อนึ่งใหม่หากท่านทานหม้อนึ่งเก่าท่านจะนำไปเผา เก่าพอดีเวลามันหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทำบุญกับลูกกับหลานเฮาเด้อนะคะผู้ละ5 บาท10 บาทผู้ใดต้องการผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นกพงศกรแก้วบองต้อก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะกระปุกละ100 บาทเท่านั้นเองลงให้ลงหน้าแล้ว
เอาไปยัง มันก็หัวโปกโปก
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านเจ้าหน้าที่นะคะสหหรือว่าอปพรผู้รักษาความสงบค่ะกรุณามาเอาคนบ้าลงจากเวทีด้วยค่ะ คุณพี่ เวทีนี้เขาให้แต่หมอลำด้วยค่ะผีบ้าอย่าขึ้นมาค่ะลงไปค่ะ
ว่าลืมบ้านลืมเมืองเขาแต่บ้านนี้นะ
เอาบ้านไหนได้สิเย็นอยู่นี่แหม่
บ้านกูเนี่ยกูเย็นทุกเมื่อเลยว่ากูนอนอยู่บ้านกูเย็นเย็นเลย
โอ้แสดงว่าบ้านเจ้าติดแอร์
บ้านกูขายโรงเย็น
เอ้ยเนาะใครอยู่บ่าเห็นโรงงานน้ำแข็ง มันเป็นผู้ใดค่ะที่จะขึ้นมาบนเวทีหมอลำค่ะ
ผม
ใคร
ว่าที่นายกเทศมนตรีตำบลไชยวานคนใหม่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านว่าที่นายกเทศมนตรีชัยวานคนใหม่นะคะ
เบอร์สี่เบอร์สี่ใจไม่ถึงพึ่งยากเงินไม่มากแต่อยากเป็น
สโลแกน
โอ้ยเนาะ อันผู้นี้ที่ค่ะประชาสัมพันธ์กันแต่6 โมงเช้าคุณค่ะ โอ้มีนโยบายอีหยังบ่ค่ะโดยเฉพาะทางกูแก้วไส้บ้านมานี่ไหมค่ะทางที่จะแย่ให้แต่ค่ะ
นโยบาย
นโยบายว่ายังไงคะ
ไฮโลเสรี
แน่ไหนอยู่ในแม่ไฮโลมันเป็นการพนันมันอยู่ใต้ดินจะเอาขึ้นมาเสรีได้ยังไงคะ
กูที่พักขึ้นมาอันถือกฎหมาย
อ๋อหมายถึงว่าเล่นไฮโลแบบถูกกฎหมายได้เลย
นั่งเล่นอยู่ไสก็ได้ข้างทางกระเด็นได้
นโยบายข้อที่สองล่ะ
ขุดหลุมตามถนน
อีหยังก่อ
ขุดหลุมตามถนน
เอาที่ไปขุดหลุมตามถนนจะได้เขามีแต่แค่พัฒนาเป็นถนนลาดยาง
ไม่เอาไม่ชอบลาดยางขุดหลุมไว้เยอะๆสมัยหน้าจะได้เอาถนนหลุมมาหาเสียง
เอาจังไหนจังมาจังสั่นตัวนี้
หากินน้ำหลุม
เป็นไหนครับกว้างไกลครับ
ทางลาดยางตั้งแต่ในบ้านถึงนาท่านนายก
เดี๋ยว
อะไร
คือว่าทางลาดยางตั้งแต่ในบ้านถึงนาประชาชน
บ้าจริงเฮ็ดหน้าชนะผู้อื่นเนี่ยเป็นหน้าเจ้าของความว่าอีปอบมึง
เป็นแต่เลือกอยู่บ่แม่เบอร์ซี่ เบอร์แม่ ชุดสีกากีข้าราชการย่างดีแต่ว่า เกิดแม่ค่ะคือว่าเขาครับชุดแท้
อย่าเบาดังเลยฮะ
เป็นยังคือเบาดังก็ได้
เจ้าของเกิดก็จะได้ยิน
เจ้าของเกิบเจ้าไหนว่าเป็นเกิบเจ้าสันบ่
กูรักมากแต่ว่ากูมาใส่เสื้อเจ้าของก็คือ
ใส่ซื้อเจ้าของจังไหนอยู่นี่
เอาเลย
ใส่อีก เกิบ กำนัน โอ้ รอบครอบเนาะแสดงว่าเกิดพระได้ดิ
เกือบพระบ้าจริงได้มาแต่ปั๊มบ่อท่อมต้น
ได้มาแต่ปั๊มปตทจังไหนอยู่นี่
เอาว่ามันยับเขาห้องน้ำเขาเขียนป้ายไว้มึงอีห่า
เขาเขียนไปวางไหน
กรุณาเปลี่ยนรองเท้า
เอ้ยกรุณาเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำหมายถึงว่ารองเท้าที่เขาจัดหาไว้ให้แหม่
อาจารย์หาไว้เห็นบางงามมันนี่งามที่สุดที่ดูดีที่สุด
เนี่ยงามที่สุดยี่ห้ออะไรนี่
ดาวเทียม
ย่างไปใส่บันนี้จะใส่ไปใกล้พี่น้องหลายเพื่อนสิคุยมาหอดอาบน้ำจะเจือไปค่ะ
อย่าง
อาบน้ำจะเจือไปจะสิไปใกล้เพื่อนมานั่น
กูมาว่ากูว่าท่านเห็นห้องน้ำจักเทียอยู่
ที่ดีว่ะ
ขอบคุณครับ สมเลย
ป๊าด เพิ่นเอาอหย่างมาให้น่ะ
เนี่ย
โอ้บักลินจี้กินไหนเพิ่นเนี่ยค่ะ เอาเป็นได้แค่ไหนแค่สั่นบักลินจี้แหม
ปแก้ววัดปแก้ววัด
คือวางสั่น
ผู้ชม
สมจังไหนเพิ่นคือว่าหวานอยู่หัน
หวานบ้านบ่เบิ่งเสียง หลักมาแต่วัดเนี่ยนะ อันซื้อบ้านมาส่งนะก็ดีว่า
ไปเที่ยวบ้านไหนก็สิสมมันตัวเนาะ
เนี่ยขอบคุณพี่น้องบ้านเพียปูบ้านไส้งาน ดีไหมพี่น้องมาเบิ่งหมอลำมาหลายอุบาทมาโลก ว่ามีคณะอื่นติแถวนี้ก็ไปเบิ่งเขาเนี่ย
เอามีจังไหนเอาบุญมีแต่ในบ้านเปียกูเฮาเท่านั้น
เอ๊ะ
เออ
ผู้ไข่ มาบ่ไก่เด้จากสำนักงานมานี่บ่ไก่หรือว่าใกล้ๆมืออื่นเรียนนี้แล้ว กลับขึ้นไปสำนักงานอีกคือเราเด้
โอ้
เพราะว่า
เขามีอันกิจกรรมที่สำนักงานบอก
บ่มีผู้จ้างเขาเลยว่าง
ไอ้หาเว่าไหลทอ อันมือนี่เพิ่นสิไปแห่บังไฟกูแก้วค่ะ
มือบุญบังไฟบันกีดกูแก้วเด้อเชิญชวนพี่น้องคณะเสียงวิหคของเขาก็ไปร่วมขบวนนะเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าข่อยบ่ได้อยู่น้ำเขาดอกข่อยสิเมียบ้านข่อยซะก่อน
เอา เมื่อบ้านจังไหนคือสิบ่ได้อยู่น้ำหมู่
เอาอีห่ามึงกูก็ไปหาเสียงซอยพ่อกูตะเนาะ
เอาคือสิได้ไปหาเสียงซอยพอเป็นหยัง
พ่อกูลงนายก
นายกเทศมนตรีเนี่ย
เทศมนตรีแต่นายกอย่างนี้นี่เขาก็เรียกเทศมนตรีก่อน
ดีโอ้ยเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อคณะกรรมการจ้างว่า ไปแกะแกล้งข้าวพี่น้องปีหน้า
ค่ะ
วันปีหน้าดอกปีนี้หรอกเว้ย
ค่ะปีนี้แหละค่ะ
ปีนี้แต่ว่าฤดูกาลหน้าหมอลำเสียงวิหคเข้าที่ตั้งอีกคณะหนึ่ง
เอาปืด
คือหมอลำอลังการโชว์
อ๋อ
เป็นหมอลำเสียงวิหคสาขาสองแต่ว่าเขาใส่ชื่อว่าหมอลำอลังการโชว์
ค่ะ ค่ะ
บริหารงานโดยบอสนุและบอสนุก
ค่ะ
พวกนี้กับบริหารงานโดยบอสนุและบอสนุกคอยก็จะออกจากคณะนี้ไปอยู่คณะนั้น
เดี๋ยว พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ
ก็ดีมั้งเลย
ดังเลยแยกวงจะไหนดิก็ดีแล้วค่ะ
ที่แรกกูก็อยากไปดอกฮักมองนี้ก็อยากทิมเสียงหกมันมีจำเป็นคือ
เหตุจำเป็นจะไหนจะสิได้ไปอยู่คณะนั้น
กูบ่มักผู้บริหารคณะนี้
เอาผู้บริหารคณะนี้เป็นผู้ใด
บอสนุกกับบอสนุก
ผู้บริหารคณะนั้นดิ
บอสนุกกับบอสนุก
เอามันคนละคนบอก
ผู้เดียวกันแต่ว่าเพิ่นบริหารซื้อเพิ่นไม่ได้ไปเด้
เอาก็ได้ไปแค่ไหนมาดิ
กูไปได้เป็นหัวหน้าเขา
เอาหมายความว่าเจ้านี่ไปเป็นหัวหน้าวงหมอลำอลังการโชว์
เดือนหนึ่ง30 มื้อมีงานแล้ว48งาน
อย่ามาเบา เดือนนึงมันมี30 มื้อคือสิได้ฮอด48อันนั้นไปเฮ็ดหยัง
ย่ำขึ้นล่ำย่ำเว้นโลกา
หมอลำเกษตรกรตัวนี้
ได้เมื่อมาคืนไหวเมื่อนั้น
ไอ้เพิ่นล่ำเรื่องต่อก่อนหรือล่ำหยังหรือล่ำซิง
ล่ำหาเลี้ยงต่อก่อน
ก็มีหรอกค่ะเขามีแต่ล่ำมูกับล่ำเรื่องต่อก่อนเท่านั้นค่ะ
คณะแรกและคณะเดียวในประเทศไทยที่จะรำหาเรื่องต่อก่อน ใครเป็นพระเอก
เจ้านี่เป็นพระเอก ใครเป็นนางเอกบัดนี้
แม่กูเนี่ย
มึงนางเอกอะ
สิล่ำเรื่องไหน
ล่ำเรื่องของเขาได้ค่ะแม่
โอ้ล่ำทำนองไหนบัดนี้
ทำน้องเขาสวนกวาง
ก็มีค่ะบ้านฉันอยู่ขอนแก่นค่ะเพื่อนพ่อติดกับเขาสวนกวางมีแต่ทำนองขอนแก่นเท่านั้นค่ะ
เป็นคณะแรกและคณะเดียวในประเทศไทยที่จะรำทำนองเขาสวนกวาง
มีพี่น้องเอ้ยข่อยคืออยากฟังแต่บัดนี้เอา มุ้เจ้าอยากฟังก็ใครอยากฟังทำนองเขาสวนกวางขอเสียงหน่อยค่ะ
แค่เขาสิรำไปฟังมารำไปฟังห้องอย่างเดียว
เขาเรียกว่ามีอารมณ์รวม
เนี่ย
เออ
อยากฟังสิ
อยากฟังนั้นล่ำไปฟังในเปียกทำนองเขาสวนกวาง ไม่สิถือไปให้
ว่ามันจะเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การถือไม้ต้องถือแบบนี้มันถึงไม่บังหน้าค่ะ
ย่านคนมาเห็นแหวนกู
เหลี่ยมยุบยุบ